ขอต้อนรับเข้าสู่การตั้งค่าโปรแกรม OBS Studio ในการอัดคลิปหรือ live stream โดยที่ภาพจะไม่มีการกระตุกแต่อย่างใด และเหมาะสำหรับคอมเพียงเครื่องเดียวที่ไม่ได้แรงมาก หากไม่ไหวในช่วงนั้น ผมจะ guideline เบื้องต้นถึงวิธีการแก้ไขครับ และที่สำคัญที่สุด ผมพบว่ากว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับชม หากแต่ไม่ได้กด Subscribe เลย ฝากกันด้วยนะครับ เอาล่ะ ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ Let's go มีใครกำลังหิวอยู่บ้างไหมครับ กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆ ดูหนังฟังเพลง อยู่ๆ ก็หิวขึ้นมาซะงั้น แต่ไม่อยากย้ายไปไหนเลย เพราะกำลังมันอยู่ ผมมีสินค้าจาก Sodeli มาแนะนำเพื่อนๆ ทุกคนได้ไปลองซื้อกัน ก็คือเหล่าหมูสารพัดอบกรอบ โดยจะมีทั้งหมด สี่ แบบให้เพื่อนๆได้ลองกัน คือ หมูแผ่นอบกรอบ อร่อยทานง่ายเหมาะสำหรับเป็นขนมทานเล่น หรือจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็ได้เช่นกันครับ หมูแท่งเนื้อแน่น กรอบ ทานง่าย เหมาะสำหรับทานเล่น หรือมื้อกับข้าวแสนอร่อย อย่างฟิน หมูฝอยอบกรอบ หอมกลิ่นหอมแดงเจียว สามารถทานได้ทั้งเป็นกับข้าว หรือจะทานเล่นก็อร่อยเช่นกัน หมูหยองมีเนื้อสัมผัสกรอบ ทานง่าย เป็นขนมทานเล่น หรือเพิ่มรสชาติให้กับอาหารจานโปรดของคุณ โจ๊ก ข้าวต้ม ก็อร่อยนะ จะสายเกมเมอร์หรือสายดูหนังชิลๆเพลินๆ ผมคิดว่าเหมาะสุดๆไปเลยล่ะครับ เพราะมือไม่ติดมัน มันไม่ติดมือ เพียงแค่เตรียมทิชชู่ไว้เช็ดมือหลังจากเก็บกิน ความมันก็ไม่ติดทั้งเมาส์หรือคีย์บอร์ดเลย โดยหมูแผ่นอบกรอบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หมูแท่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หมูฝอยและหมูหยอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เราจะวางจำหน่ายที่ช่องทางออนไลน์ หน้าร้าน Shopee ลิงก์อยู่ที่ใต้ล่าง description เลย เอาล่ะ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่าครับ Let's go หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรม OBS แล้วเปิดเข้ามาในช่วงแรก จะเจอกับหน้าต่างให้เลือกระหว่าง จะให้ระบบเน้นการ Optimize สำหรับการ stream แล้วให้การอัดคลิปเป็นรอง หรือจะอัดคลิปเป็นหลักแล้ว stream เป็นรอง หรือจะเน้นใช้สำหรับการทำเป็นเว็บแคมเท่านั้น กด cancel ไปได้เลยครับผม เนื่องจากเราจะตั้งค่ากันเองทั้งหมด ก่อนอื่นผมจะสอนตั้งค่าในส่วนของการเพิ่มหน้าต่าง แสดงโปรแกรมที่จะโชว์ live stream หรือการอัดคลิปกันก่อน แถบ Scene จะมี หนึ่ง แถบ แถบซอสจะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ซึ่งจะใช้ในการเพิ่มองค์ประกอบ เช่น หน้าจอที่ต้องการแสดงในไลฟ์สด แถบ Audio Mixer แถบไมค์และ Desktop Audio ให้กดสัญลักษณ์รูปบวก หลังจากนั้นเลือก Desktop Capture จะเด้งหน้าต่างให้เราเปลี่ยนชื่อได้ตามใจ หากไม่ต้องการตั้งชื่อใหม่ กดโอเค จะเด้งหน้าต่าง Property หากส่วนของสกรีนไม่แสดงภาพหน้าจอขึ้นมา ให้ดูในส่วนของ Display หากขึ้น Selected a Display to Capture ให้คลิกเข้าไป จะแสดงตัวเลือกหน้าจอที่ต้องการทั้งหมด ให้เลือกหน้าจอที่ต้องการและกดโอเค คำเตือนหากต้องการไลฟ์สดหรืออัดเกม ผมไม่แนะนำให้ใช้ Display Capture เนื่องจากจะใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์หนักมากเกินไป และบางทีเนี่ยเกมอาจจะ lag กระตุกขึ้นมาด้วยนะครับหากแรงไม่พอเนี่ย เอาล่ะ เรามาเพิ่มซีนกันดีกว่าครับ โดยการกดบวก หลังจากนั้นจะเด้งหน้าต่างให้เราตั้งชื่อฉาก ผมจะตั้งชื่อว่าเกม เพื่อให้ระบุได้ง่ายและกดโอเค กดบวกที่แถบ Source ให้เลือกในส่วนของ Game Capture จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งก็ได้ แล้วกดโอเค จะเด้งหน้าต่าง Property แถบโหมด ให้ปรับจาก Capture Any Full Screen Application ให้เป็น Capture Specific Window จะมีแถบ Window ให้เลือกหน้าต่างเกม หากเปิดเกมอยู่ให้เลือกเกมที่ต้องการแสดงบนไลฟ์สด และกดโอเคสำหรับการเพิ่มฉากหน้าจอและภาพเกมขึ้นไลฟ์ก็มีเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าโปรแกรม O B S Studio ในการไลฟ์สตรีมและอัดคลิปกันครับ กดตั้งค่าจะเด้งหน้าต่างการตั้งค่าในการไลฟ์และอัดคลิป ในส่วนของ General ผมแนะนำให้เปิดในส่วนของ Hide O B S Window from Screen Capture หากใช้ Display Capture จะไม่แสดงหน้าต่างโปรแกรม O B S บนหน้าจอไลฟ์เลย หากจะแชร์การตั้งค่าของเราให้เพื่อนๆ ดูผ่านการแชร์หน้าจอของเรา ก็อย่าลืมปิดให้เพื่อนมองเห็น แล้วค่อยกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งก็ได้ครับ ในเมนู Output ผมแนะนำให้ปรับจาก Simple ให้กลายเป็น Advanced จะมี สอง เมนูที่ผมจะให้ตั้งค่าคือ Streaming และ Recording ต่อจากนี้ส่วนไหนที่ผมไม่ได้กล่าว คือตั้งค่าเป็น Default ที่มาตั้งแต่แรกเลยครับ ในส่วนของ Stream ให้คลิกที่ Video Encoder จะมี สาม อย่างคือ เอ็กซ์ สองหกสี่ NVIDIA NVENC เอช สองหกสี่ คือในส่วนของการ์ดจอแยกของ NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี เอช ดับเบิลยู เอช สองหกสี่ คือการ์ดจอ iGPU ของ เอ เอ็ม ดี หรือ Onboard ของ เอ เอ็ม ดี ครับ หากเป็น Intel จะเป็น Intel QuickSync เอช สองหกสี่ ในส่วนของ Recording จะมีในส่วนของ NVIDIA NVENC เอช อี วี ซี และ เอ เอ็ม ดี เอช ดับเบิลยู ที่เป็นแบบ เอช สองหกห้า และทั้งหมดนี้ใช้อะไรในการ encode วิดีโอจะดีกว่ากันล่ะ ผมขออธิบายในส่วนนี้ก่อนจะไปตั้งค่ากันต่อ ในส่วนของ เอ็กซ์ สองหกสี่ จะเป็นการใช้ ซี พี ยู ในการ encode live stream หรืออัดคลิป สีของภาพคือดำเป็นดำจริงๆ และที่สำคัญเลย ภาพคมชัดยิ่งกว่าการใช้การ์ดจอ encode วิดีโอซะอีก แต่นะครับแต่หาก ซี พี ยู แรงไม่พอเนี่ย frame rate ที่ได้จากการเล่นเกมจะลดโหดมากๆเลยล่ะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ การที่จะใช้ ซี พี ยู ในการ encode เนี่ยเหมาะกับผู้ชมที่มีคอมอยู่ สอง เครื่องมากกว่า ดังนั้นในคลิปนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้การตั้งค่าโดยใช้การ์ดจอในการ encode จะดีที่สุด ในส่วนของ เอช สองหกสี่ และ เอช สองหกห้า ต่างกันยังไงงั้นเหรอ เอช สองหกห้า นะครับ จะมีคุณภาพที่คมชัดมากกว่า เอช สองหกสี่ ใช้ ซี พี ยู ดันการ์ดจอในการ encode วิดีโอน้อยกว่า เอช สองหกสี่ แต่หากตั้งค่าไม่ดีเนี่ย ไฟล์เนี่ยใหญ่ไม่รู้ตัวเลยนะครับไฟล์ที่บันทึก encode วิดีโอด้วย เอช สองหกห้า ไม่สามารถเปิดดูผ่านโปรแกรมดูวิดีโอบันทึกได้ หากต้องการดูจริงๆ ต้องซื้อและติดตั้งส่วนเสริม เอช อี วี ซี Video Extension ในราคาเพียง สามสิบสี่ บาท หรือติดตั้งโปรแกรมที่รองรับการเปิดไฟล์ที่ encode ด้วย เอช สองหกห้า และสุดท้ายจะโยนไฟล์เข้าโปรแกรมตัดต่อไปเลยก็ได้ครับ ผมจะสอนตั้งค่าโปรแกรม โอ บี เอส ให้ใช้การ์ดจอ NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี การ์ดจอ Onboard ในการอัดคลิปหรือ live stream โดยผมจะสอนตั้งค่าในส่วนของการใช้การ์ดจอ NVIDIA กันก่อน หากใครอยากดูในส่วนของการตั้งค่าการ์ดจอ iGPU เอ เอ็ม ดี สามารถข้ามไปรับชมได้ครับในส่วนของ Video Encoder ให้ปรับใช้ในส่วนของ NVIDIA เอ็น วี อี เอ็น ซี เอช จุดสองหกสี่ Rescale Output ปรับให้ใช้ในส่วนของ Lanczos ในส่วนของหน้าจอให้ปรับตามหน้าจอที่เรารองรับ หรือหากไม่ไหวจริงๆ ค่อยปรับลดลงจาก Full เอช ดี ให้ต่ำลงกว่านั้นได้ Encoder Setting ในส่วนของ Rate Control ให้ปรับใช้ในส่วนของ ซี บี อาร์ Bitrate หาก live stream บนความละเอียด Full เอช ดี ผมแนะนำให้ใช้ Bitrate ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง แปดพัน Keyframe ให้ปรับที่ สอง ในส่วนของ Preset จะมี พี หนึ่ง จนถึง พี เจ็ด โดย พี หนึ่ง จะมีคุณภาพที่ต่ำที่สุด ซึ่งตรงข้ามกับ พี เจ็ด หากคิดว่าการ์ดจอเราแรงพอ ก็ค่อยๆ ปรับขึ้นได้ หรือหากต้องการเน้นที่ performance ความไหลลื่นของการเล่นเกม ภาพลื่นๆ ให้ปรับที่ พี หนึ่ง ก็ตอบโจทย์ดีครับ ผมเองก็ใช้อยู่นะปัจจุบันนะ Multipass Mode ปรับให้ใช้ในส่วนของ Single Pass ต่อไปจะมาดูในส่วนของการตั้งค่า Recording กันบ้างครับ Recording Path เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเก็บไฟล์วิดีโอที่อัดเสร็จเนี่ยไว้ที่ไหน โดยกดที่ Browse จากนั้นเลือก Location ที่เราต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วให้กดที่ Select Folder Recording Format ผมแนะนำว่าหากใครคอมค้างบ่อยๆ จอฟ้าบ่อยๆ หรือโปรแกรมเกิด crash ขึ้นมา ให้ใช้ในส่วนของ .mkv จะดีที่สุดครับ เนื่องจากการใช้ MPEG เอ็ม พี โฟร์ ถ้าโปรแกรมหรือคอมเนี่ยจอฟ้าบ่อยๆ ไฟล์วิดีโอจะเสียทันที โดย เอ็ม เค วี จะไม่มีปัญหาไฟล์เสีย หากแต่อัดคลิปจะไม่สามารถโยนไฟล์ลงโปรแกรมตัดต่อได้ทันที เพราะจะเป็นไปตามคลิปนี้เลยครับ ใช่แล้วล่ะครับ เมื่อเราโยนไฟล์ เอ็ม เค วี ลงโปรแกรมตัดต่อ จะเตือนขึ้นมาทันทีว่า Error เพราะงั้นจะต้องทำการแปลงไฟล์ เอ็ม เค วี เป็น เอ็ม พี โฟร์ ก่อน ให้กดที่ไฟล์และเลือก Remux Recording ให้กดที่จุดสามจุด จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้ทำการเลือกไฟล์ เอ็ม เค วี ที่ต้องการแปลงเป็น เอ็ม พี โฟร์ แล้วกด Open จากนั้นให้กด Remux เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการแปลงไฟล์ เอ็ม เค วี เป็น เอ็ม พี โฟร์ แล้วล่ะครับ ส่วนไฟล์วิดีโอที่แปลงเสร็จแล้วจะอยู่ที่ location เดียวกับไฟล์ต้นฉบับ หรือหากมั่นใจว่าคอมที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่มีโอกาสจอฟ้าแน่นอน ก็สามารถใช้เป็น MPEG เอ็ม พี โฟร์ ได้เลยครับ Video Encoder ผมจะปรับให้เป็น NVIDIA เอช อี วี เอ็น ซี เอช อี วี ซี หรือ เอช สองหกห้า Rescale Output เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น Lanczos Resolution ให้ปรับตามขนาดหน้าจอที่รองรับ หากไม่ไหวสามารถปรับลงได้ครับ ในส่วนของ Rate Control ให้ปรับใช้ในส่วนของ Contrast Bitrate หากเป็นเวอร์ชันเก่าให้เลือก ซี บี อาร์ Bitrate หากใช้ Resolution ที่ Full เอช ดี ให้ปรับช่วง หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน แต่ในที่นี้ผมตัดต่อโดยอัพจาก Full เอช ดี เป็น สอง เค ผมจะปรับที่ สามหมื่นห้าพัน ครับ แต่ระหว่างในการอัดคลิปหรือ live stream ภาพเกิดกระตุกหรือค้างขึ้นมา สามารถปรับ bitrate ให้ต่ำลงได้นะครับ Keyframe ปรับ สอง Preset ปรับที่ พี หนึ่ง Multi Pass Mode ปรับเป็น Single Pass ในส่วนของการใช้การ์ดจอ NVIDIA ในการ encode วิดีโอก็มีเพียงเท่านี้ เราไปดูในส่วนของการใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี On Board ในการอัดคลิปหรือ live stream กันบ้างดีกว่าครับ Video Encoder ให้ปรับใช้ เอ เอ็ม ดี เอช ดับเบิลยู เอช สองหกสี่ Rescale Output ให้ปรับเป็น Lanczos Resolution ปรับตามหน้าจอที่รองรับ หากไม่ไหวค่อยๆ ปรับให้ต่ำลงได้ Rate Control ปรับเป็น ซี บี อาร์ Bitrate ปรับที่ สี่พันห้าร้อย ถึง แปดพัน Keyframe ปรับที่ สอง Preset ปรับให้เป็น Balance Profile ปรับเป็น Baseline ในส่วนของ Recording Recording Path เลือกที่จัดเก็บไฟล์ที่ต้องการ Recording Format จะเลือกเป็น เอ็ม เค วี หรือ เอ็ม พี โฟร์ อยู่ที่ความต้องการเลย Video Encoder ปรับใช้ในส่วนของ เอ เอ็ม ดี เอช ดับเบิลยู เอช สองหกห้า Rescale Output ปรับให้ใช้ในส่วนของ Lanczos Resolution ให้ปรับตามหน้าจอที่รองรับ หากไม่ไหวก็ปรับต่ำลงได้ครับ Rate Control ปรับเป็น ซี บี อาร์ Bitrate ปรับที่ หมื่นห้าพัน หากไม่ไหวค่อยๆ ปรับลงได้ครับ Keyframe ปรับที่ สอง Preset ปรับเป็น Balance ต่อไปเรามาดูในส่วนของแถบวิดีโอกันบ้างครับ Base Canvas Resolution ให้ปรับตามขนาดหน้าจอที่รองรับ Output Scale Resolution ให้ปรับเหมือนกันกับ Base Canvas Resolution ได้เลยครับ ในส่วนของ เอ ฟ พี เอส ให้ปรับที่ หกสิบ เฟรมสำหรับการ์ดจอ iGPU หาก live stream เกิดกระตุกให้ลองปรับต่ำลงได้ครับสำหรับการ์ดจอ NVIDIA หากต้องการทำภาพ Slow Motion ภาพลื่นๆ ให้ปรับจาก Common เอ ฟ พี เอส Value ให้เป็น Integer เอ ฟ พี เอส Value จะสามารถตั้งค่า เอ ฟ พี เอส ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หรือหากต้องการทำภาพ Slow Motion ที่ต่ำกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ภาพจะเกิดอาการกระตุก ให้ปรับเป็น Fractional เอฟ พี เอส Value จะสามารถตั้งค่า เอฟ พี เอส ได้ตามความต้องการ อย่างตัวผมจะตั้งไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมเลย ทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าเบื้องต้นในการอัดคลิปหรือ live stream ครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของการแยก Track Sound กันบ้างครับ ให้กดที่ Setting คลิกที่แถบ Output ในส่วนของ Streaming ผมจะปรับ Audio Track ที่ Track ที่ สี่ ในการใช้เสียงเข้า live stream ครับ ต่อไปจะมาดูในส่วนของ Recording ให้เพิ่ม Track ที่ต้องการ อย่างผมจะแยก Track ทั้งหมด สาม Track ก็เลือกตามที่ต้องการเลยครับ ติ๊ก หนึ่ง สอง และ สาม ต่อไปคลิกที่แถบ Audio ครับ ในส่วนของ Desktop Audio ผมจะปรับจาก Default ให้กลายเป็น Disable เนื่องจากผมต้องการตั้งค่าเพิ่มเองทีหลัง จากนั้นกดโอเคได้เลย ต่อไปให้กลับมาดูในส่วนของ Game Capture ที่สร้างไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ ดับเบิลคลิกให้กดติ๊กในส่วนของ Capture Audio Beta จะสังเกตจะมีแถบเสียงเพิ่มขึ้นมา จากนั้นกดโอเค มาที่แถบ Source จากนั้นกดเพิ่ม จากนั้นเลือก Application Audio Capture Beta จะเด้งหน้าต่างให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า Discord Sound จากนั้นกดโอเค จะเด้งหน้าต่างการตั้งค่า จะมีในส่วนของ Windows ให้เลือกในส่วนของโปรแกรม Discord จากนั้นกดโอเค เสียงต่างๆภายใน Discord ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพื่อน เสียง Soundboard จะเข้ามาผ่าน track นี้ทั้งหมด แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่เสร็จครับ ต่อไปให้มาดูในส่วนของ Audio Mixer กดจุด สาม จุดที่ track เสียงอันไหนก็ได้ กด Advanced Audio Property จะเด้งหน้าต่างในการตั้งค่า ในแถบ Track จะมีการติ๊ก track ไว้ทั้งหมด ให้เอาออกและเลือกเฉพาะ track ที่ต้องการ จาก Setting ที่เราเซตมาเมื่อสักครู่ ผมได้เปิด สาม track ไว้คือ หนึ่ง สอง และ สาม เสียงไมค์ให้เลือก track ที่ หนึ่ง เสียงเกม track ที่ สอง และ Discord track ที่ สาม และ Setting ในส่วนของ Stream ที่ผมเลือกไว้ที่ track ที่ สี่ ในช่องที่ สี่ ให้ทำการติ๊ก track ทั้งหมด ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ละครับสำหรับการตั้งค่าโปรแกรม OBS Studio ฝากกดไลค์กด sub เพื่อสนับสนุนในการทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมกันต่อไป มีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมพร้อมอ่านเสมอ ผมไม่กัดหรอกนะแฮ่